แปดปีนี่ผม เบ้าไปในลักษณะใดก็สั่งผมบ่เคยสั่งบ่เคยเขียดบ่เคย อันนี้ผู้ใด นะครับ แต่ว่าหาละคนนี่บ่เข้าใจหัวหน้าเด้ เครียดแล้วก็ไปเว้า รับหลังไปเว้าในทางที่มันบ่ดี บ่ให้เป็นจังซั่น มีหยังเฮาเว้ากันแล้วก็จบกัน แบบดีๆการสิมาสิไปคืออ้ายว่าล่ะผมอยู่มายี่สิบวงแล้วจังมาตั้งวงเป็นของตัวเองผมกับค่อนข้างที่จะเข้าใจถึงทุกทุกความรู้สึก แต่ว่าผมอ่ะบ่เคย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บ่เคยไปกลางเทอมนี้แล้วก็ไปอยู่วงใดนี่ หัวหน้าเห็นบ่ยามเวลาผมจัดงานเพิ่นมา
ขอบคุณครับขอบคุณพี่บีครับ
คำมาคุ้นมาตุ่มมาหุ่มทุกวงระเบียบสมจิต ลุงนี้ปีนี้ผมบ้างเพราะว่าบ่ได้รับคอนเสิร์ตกับแอน บ่ได้รับคอนเสิร์ตกับสอก็สิไปเฉพาะบางงานก็สิบ้างที่สิได้คุยกับทุกทุกคนจริงๆบ่ปล่อยปละละเลยเลยก็อยากให้เข้าใจว่าโอ้อ้ายเรามีงานหลายถึงงานยามเว้นงานอีเวนต์มันเป็นโอกาสของเราเนาะให้เราไปโหลดส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราให้มันดีอยากให้ขึ้นบ้างสินะเพราะว่าอ้ายไปอ้ายก็ไปหาความเจริญมาให้วงเราเด้จังไปไล่การไปยังสิทั้งทั้งที่มันมันกับเมื่อยมันกับหลายๆอย่างแต่ก็ไปเพราะอย่างอยากหาเครดิตมาให้วงเฮา วงเฮาหัวกระตั้งแปดปีเนี่ยค่อนข้างที่สิ มันคงแข็งแรงแล้วก็ ในความคิดของผมเนี่ย คิดว่าสิให้วงมันไปแบบเรื่อยๆแม่นบ่ดังหลายก็นี่ก็ขอให้มีงานตลอด บางมือทุกคนบ่ฮู้ดอกงานที่มันเต็มเดือนบางมือบ่แม่นว่า คือบางมือผมหาใส่แหม หาใส่เพื่อให้พวกเขามีงาน มันบ่แม่นเฮาล่ำดีอย่างเดียวนี่ส่วนหนึ่งล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะคือเฮาผลงานเฮาดี เฮามีผลงานดีคนจ้าง อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ให้ให้เป็น เครดิตอ้ายที่เครดิตผมที่มีความ นอบน้อมถ่อมตนต่อพระต่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ต่อเจ้าภาพหรือต่อนักการเมืองมันจะได้งานมากเด้ หมอลำมันบ่อืดแต่หมอลำ
อย่างที่ว่าไปด่าไปตักเตือนไปใส่คำแห้งแน่ กับขอโทษขอโทษทุกคนนะครับอันนั้นคืองาน เล่นกับเล่นน้ำแต่งานก็คืองานนะครับ กับขอขอบคุณทุกคนที่ฟัง ทุกอย่าง แต่ถือปีนี้ว่าเหลือหลายเนาะไอ เหลือหลายก็ทุกปีทุกปีจะเหลือแค่ ยี่สิบประมาณเกือบยี่สิบกว่า นะครับปีนี้ถือว่าเหลือหลาย ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณหัวหน้าขอบคุณซอขอบคุณทุกแผนกนะครับ